EP 1343 ศาลพิพากษาว่า เจ้าพนักงานตำรวจเดินทางไปจับกุมผู้ต้องหาหลบหนีคดีอยู่ตามหมายจับ พบผู้ต้องหาโดยกระทันหัน ก่อน จะได้ไปขอความร่วมมือ จากเจ้าพนักงานตำรวจท้องที่ ผู้ต้องหาหนีเข้าบ้านโจทก์จึงเข้าไปจับกุมได้ ในทันใดนั้น ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และ 364 แม้จะไม่มีหมายค้น เพราะเป็นการเข้าไป โดยมีเหตุอันสมควร มิฉะนั้นผู้ต้องหาอาจหลบหนีไปได้ ผู้ที่เจ้าพนักงานตำรวจขอให้ช่วยเหลือจับกุมตามหมายจับ ก็ไม่มีความผิดเช่นเดียวกัน คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 1194/2517 นายสมุทรโจทก์ร้อยตำรวจโท กรณรงค์ กับพวกจำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยที่ 1 เป็นข้าราชการตำรวจตำแหน่ง ผู้บังคับหมวดประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรัง จำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 2 และพวก มีปืนเป็นอาวุธ ได้ร่วมกันบุกรุกเข้าไปในเคหสถานของโจทก์โดยไม่มีเหตุอันสมควร และไม่ยอมออกเมื่อผู้มีสิทธิ์ห้าม มิให้เข้าไปได้ไล่ให้ออกเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ เหตุเกิดที่ตำบลกำแพง อำเภอ ละงูจังหวัดสตูล ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 364 365 157 83 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ประทับฟ้อง จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นฟังว่า จำเลยที่หนึ่งขาดเจตนาอันเป็นความผิดฐานบุกรุก และไม่ได้กระทำไปเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่โจทก์ ส่วนจำเลยที่สองฟังว่า บุกรุก เข้าไปในเคหสถานของโจทก์โดยไม่มีเหตุอันสมควร พิพากษายกฟ้องจำเลยที่หนึ่งและลงโทษจำเลยที่สอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 365 โจทก์ และจำเลยที่สองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ฟังว่า จำเลยที่ 1 กระทำไปโดย เหมาะสมแก่พฤติการในการจับกุม ไม่เป็นการเข้าไปเพื่อรบกวนการครอบครองหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ส่วน จำเลยที่ 2 ก็เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายจับพิพากษาแก้ เป็นให้ยกฟ้องจำเลยที่ 2 ด้วย โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า การที่จำเลยที่ 1 เป็นเจ้าพนักงานตำรวจเดินทางไปจับกุมผู้ต้องหาหลบหนีคดีอยู่ตามหมายจับ พบผู้ต้องหาโดยกระทันหัน ก่อนจะได้ไปขอความร่วมมือจากเจ้าพนักงานตำรวจท้องที่ ผู้ต้องหาหนีเข้าบ้านโจทก์ จำเลยที่ 1 จึงติดตามเข้าไปจับกุมผู้ต้องหาได้ในบ้านโจทก์ในทันใดนั้น เป็นการเข้าไปโดยมีเหตุอันสมควร มิฉะนั้นผู้ต้องหาอาจหลบหนีไปได้ ไม่เป็นความผิดตามที่โจทก์ฟ้อง แม้น จะไม่มีหมายค้น จำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ที่จำเลยที่ 1 ขอให้ช่วยเหลือจับกุมตามหมายจับจึง ไม่มีความผิดเช่นเดียวกัน พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายยามาตรา 364 ผู้ใด โดยไม่มีเหตุอันสมควร เข้าไปหรือซ่อนตัวอยู่ในเคหสถาน อาคารเก็บรักษาทรัพย์ หรือสำนักงานในความครอบครองของผู้อื่น หรือไม่ยอมออกไปจากสถานที่เช่นว่านั้น เมื่อผู้มีสิทธิ์ที่จะห้ามมิให้เข้าไปได้ไล่ให้ออก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 365 ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 362 มาตรา 363 หรือมาตรา 364 ได้กระทำ อนุ 1 โดย ใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายมาตรา 365 อนุ 2 โดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปหรือมาตรา 365 อนุ 3 ในเวลากลางคืน ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 81 ไม่ว่าจะมีหมายจับหรือไม่ก็ตาม ห้ามมิให้จับในที่ระโหฐานเว้นแต่ จะได้ทำตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยการค้นในที่ระโหฐาน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 82 เจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายจับจะขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้เคียงเพื่อจัดการตามหมายนั้นก็ได้ แต่จะบังคับให้ผู้ใดช่วยโดยอาจเกิดอันตรายแก่เขานั้นไม่ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 92 ห้าม มิให้ค้นในที่ระโหฐานโดยไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาลเว้นแต่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ค้นและในกรณีดังต่อไปนี้ มาตรา 92 อนุ 1 เมื่อมีเสียงร้องให้ช่วยมาจากข้างในที่ระโหฐาน หรือมีเสียงหรือพฤติการอื่นใดอันแสดงได้ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นในที่ระโหฐานนั้น มาตรา 92 อนุ 2 เมื่อปรากฏความผิดซึ่งหน้ากระทำลงในที่ระโหฐาน มาตรา 92 อนุ 3 เมื่อบุคคลที่ได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ขณะที่ถูกไล่จับหนีเข้าไปหรือมีเหตุอันแน่นแฟ้นควรสงสัยว่า ได้เข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ในที่ระโหฐานนั้นมาตรา 92 อนุ 4 เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่า สิ่งของที่มีไว้เป็นความผิด หรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือได้ใช้ หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิดหรืออาจเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์การกระทำความผิดได้ซ่อนหรืออยู่ในนั้น ประกอบทั้งต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่า เนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้สิ่งของนั้นจะถูกยกย้ายหรือทำลายเสียก่อน มาตรา 92 อนุ 5 เมื่อที่ระโหฐานนั้นผู้จะต้องถูกจับเป็นเจ้าบ้านและการจับนั้นมีหมายจับ หรือจับตามมาตรา 78 มาตรา 92 วรรค 2 การใช้อำนาจตามอนุ 4 ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจผู้ค้นส่งมอบสำเนาบันทึกการตรวจค้นและบัญชีทรัพย์ที่ได้จากการตรวจค้น รวมทั้งจัดทำบันทึกแสดงเหตุผล ที่ทำให้สามารถเข้าค้นได้เป็นหนังสือให้ไว้แก่ผู้ครอบครองสถานที่ที่ถูกตรวจค้น แต่ถ้าไม่มีผู้ครอบครอง อยู่ณที่นั้น ให้ส่งมอบหนังสือดังกล่าวแก่บุคคลเช่นว่านั้นในทันทีที่กระทำได้ และรีบรายงานเหตุผลและผลการตรวจค้นเป็นหนังสือต่อ ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป